สวัสดีครั
สวัสดีคร บ
บ กลับมาพบกับพ่อผีแดง
ลูกเด็กหงส์
พ่อผีแดง
ลูกเด็กหงส์
กลับมาแล้วครับฤดูกาลนี้อีก10กว่าวัน
ครับ
นะครับเสาร์หน้าก็เริ่มเปิดฤดูกาลสำหรับพรีเมียร์ลีกนะครับโอ้โห สนุกมาก pre-season ที่ผ่านมา
ครับผม
นะครับวันนี้ผมพ่อผีแดงกับลูกเด็กหงส์กลับมาแล้วกับการวิเคราะห์เกมพรีเมียร์ลีกใน ฤดูกาล 2023-2024 นี้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยววันนี้คลิปนี้เราจะมาพูดถึงทีม Big Six ที่แบบโอ้โหเสริมทีมกันแบบน่ากลัวมาก
น่ากลัว
ฤดูกาลนี้นี่ในพรีเมียร์ลีกนี่เสริมทีมกันแบบโหทุ่มมากอ่ะเหมือนรวยมาจากไหนไม่รู้ครับ
จริงๆอ่ะ
ครับ
ถ้าเราดูแค่พรีเมียร์ลีกทุ่มนะ
ครับ
หันไปดูซาอุ
โอ้โหซาอุอย่าเรียกทุ่มครับซาอุนี่ซื้อไปเป็นหมื่นล้านแล้วมั้ง <laughs> โอ้โห ซาอุเดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับเดี๋ยวเราทำคลิปซาอุว่าได้นักเตะพรีเมียร์ลีกหรือว่านักเตะจากลีกต่างๆเนี่ยไป ได้โอ้โหมูลค่านี่รวมๆกันนี่เป็นพันละ
พันบาท
พันล้านนี่ครับ โอ้โหน่ากลัวมากซาอุนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสมาเตะแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ
AFC
กับสโมสรไทยนะโอ้โห
เดี๋ยวเจอบุรีรัมย์ เดี๋ยวเจอ
ไม่รู้เส้นทางนะเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนะครับสำหรับไทยลีกแต่ว่าวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ Big Six ก่อน Big Six ของ พรีเมียร์ลีก
ครับ
ในฤดูกาลนี้ Big Six อ่ะมีใครบ้างมี
ถ้าตามที่เรารู้กัน Big Six ขึ้นชื่อว่า
ครับ
Big Six คือแมนซิตี้แมนยูลิเวอร์พูล
แมนซิตี้แมนยู
แมนยูลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูล
เชลซี
เชลซี
อาร์เซนอล
อาร์เซนอล
แล้วก็ท็อตแนม
ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับอันนี้คือปกติที่เขาแบบว่าจัดอันดับกันมาว่าเป็น Big Six ของพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ว่าวันนี้
Big Six เราแถม
เดี๋ยวเราแถมอีกทีมหนึ่งที่เราคิดว่าน่ากลัวมาก
วันนี้เรามีโปร
นี่
6 แถม 1
6แถม1เราคิดว่าน่ากลัวมากสำหรับทีมที่เราแถมมาก็คือนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับเสริมทัพมาอย่างดีแล้วก็ตัวที่เดิมๆที่อยู่เนี่ยก็ไม่ได้ยิ่งหย่อน ไปกับทีมอื่นๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ค่อยๆไปทีละทีมนะครับเริ่มจาก
ใช่
เต็งหนึ่งก่อนเต็งหนึ่งจะให้ใครดีแมนซิตี้ไหมให้แมนซิตี้ก่อนแล้วกันอ่ะเดี๋ยวดูว่าแมนซิตี้เนี่ยฤดูกาลนี้นะครับในช่วงที่ผ่านมา
แมนซิตี้
pre-season แล้วก็
ได้ตัวเดียว
เสริมตัวมาโอ้โหได้มา
มัตเตโอกัว
โควาซิชจากเชลซี
30 ล้านปอนด์
30 ล้านปอนด์เชลซีนี่ก็เป็นตัวแจกจ่ายมากเลยครับฤดูกาลนี้
ก็ตอนนี้ก็ถ้าให้ดูจากสควอชตอนนี้ก็คือ11
นะครับ
ตัวจริงให้ลงได้นะ
ครับ
โอ้โหกองกลาง ครั้งที่แล้วโอ้โห9 ตัว 10 ตัวตอนนี้เหลือกี่ตัวเหลือ3ตัว
นั่นน่ะสิครับเชลซีนี่ตัวแจกจ่ายมากเลยตัวฤดูกาลที่แล้วมีนักเตะเกือบ30คนนะครับตัวดีๆทั้งนั้น
คือสร้างได้3ทีมอะ
แล้วก็แจกจ่ายไปทั้งลีก ในพรีเมียร์ลีกเองในลีกนอกเองไปซาอุด้วยโหก็ถือว่าทีมก็ย่อมลงมานะครับด้วยเรื่องของการเงินด้วยนะครับอาจจะต้องขายออกไปเพื่อซื้อแต่ว่าอ่ะพูดถึงแมนซิตี้ก่อนแมนซิตี้เนี่ยได้แค่มาเตโอโควาซิช
ซาอุเอง แต่เสีย
จากเชลซีมา
ตัวที่แบกนะเรียกว่าแบกเลยดีกว่า
เนี่ยผมเสียดายมากเลยขายทำไม
อิลคายกุนโดกัน
โอ้โหมันหมดสัญญา
ยิงรอบชิง FA ครับ2ลูกด้วย
โอ้โหนะครับ
แล้วยิงแต่ละลูกโคตรสวยเลย
ไม่น่าปล่อยผมบอกเลยแต่มันหมดสัญญาไงจริงๆมันหมดสัญญาแล้วก็บาร์ซ่าก็ได้ไปแบบฟรีๆเลยนะครับแล้วก็
แล้วก็เสียริยาสมาเลให้กับอัล
โอ้โหเนี่ย
อาลี
ริยัตมาเลสอีกครับผมรู้สึกว่ามาเลสเนี่ยเป็นตัวเดินเกมทางด้านขวาของแมนซิตี้
30 ล้าน ดูแบบ
ในฤดูกาลที่แล้วอย่างดีเลย
คือมันอาจจะ ริยาสมาเลสเนี่ยเป็นคนที่
ครับ
ไม่ค่อยจ่าย แต่บางจังหวะที่เขาไม่จ่ายเนี่ย
ครับ
มันมีแบบความ impact ต่อทีมอะแบบ
แต่โอ้โห
สร้างจังหวะแปลกๆอะ
แต่ว่าแมนซิตี้มันต้องพึ่งมาเลสเปล่ามันต้องมีมาเลสอ่ะผมในความรู้สึกผมนะ มาเลสมันก็คือไม่งั้นจะเอาใครแทนตรงด้านนั้นเหรอ ซิลวา
ชื่อว่าไม่ได้เล่นแบบมาเล เล่นเซฟอะดิ
นั่นน่ะสิ โอ้โหมาเลสนี่ด้านขวานี่ถือว่า
คิดว่าถ้าให้ลงจริงๆนะ
ดีเลยอ่ะ ครับ
อาจจะลงเป็นซ้ายเป็นแจ็คกิลลิชอยู่แล้วแจ็คกิลลิชนี่ดีขึ้นจากฤดูกาลก่อนเยอะ
ครับ ใช่ดีขึ้นมากเลยท้ายฤดูกาลนี่โอ้โหผีสิง
ดีขึ้นมากด้วยซ้ำ อาจจะเอาเป็นฟิลโฟเดน
โฟเดนครับโฟเดนก็ยังได้อยู่นะครับแทนในตำแหน่งของริยาดมาเลส
โอ้ ลูกรักเป๊ป
ก็คงได้ลง
เป๊ปบอกว่าถ้าจะขายราคามากกว่า เอ็มบัปเป้2เท่า
โอ้โหขายมากกว่าเอ็มบัปเป้เหรอ
สมมุติเอ็มบัปเป้ขาย 200ล้านเขาไม่ขายเขาขาย 400
บ้าบอ โฟเดนนะครับแต่โฟเดนก็คงยืนเป็นตัวจริงอ่ะแน่นอนใน
แต่คิดว่าน่าจะ แต่
ฤดูกาลนี้
2ฤดูกาลที่ผ่านมาโฟเดนคือ ดีนะ
ครับ
ถือว่าใช้ได้เลย
แต่โควาซิชก็จะมาแทนกุนโดกันได้ไหมจะมายืนตำแหน่งของกุนโดกัน
ถ้าตามฤดูกาลที่แล้วยาก
เพราะว่า
ถ้าตามเพราะว่าเชลซีไม่ค่อยให้เขาลงถ้าให้เขาลงเราก็จะเห็นว่าเขาเล่นยังไงแต่ต้องดูว่าเป๊ปจะฝึกซ้อมเขายังไงเพื่อให้มีความ
ครับ
เพิ่มเข้ามาให้มันเข้ากับทีมหน่อยเพราะว่าโควาซิชมันดูไม่แบบ ยิงเลยยิงทิ้งยิงทิ้งยิงทิ้งอย่างเดียว
แต่ว่ามันก็มีจังหวะจบสกอร์ดีๆหลายทีนะโควาซิชอ่ะก็เป็นถือว่าเป็นแดนกลางที่
ถ้าไปดูมีลูกหนึ่งที่ยิงใส่ลิเวอร์พูลของตอนสองที่ลิเวอร์พูลได้2ของปีนั้น
ครับ ครับ
ก็ ใบไม้ร่วง
ก็อาจจะเป็นอะไหล่ให้กับเควินเดอะบอย
อ่ะ
อาจจะมาเป็นอะไหล่ให้กับเดอะบอยเพราะว่า
ก็มีโอกาส
เดอะบอยก็ยังคงแบบโอ้โหไว้ใจได้อยู่คิดว่านะ
จ่ายบอล
แล้วก็ดู line up ของแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้แล้วก็ต้องยกให้เขาเป็นเต็งหนึ่งอยู่เหมือนเดิมถึงเขาจะเสริมมาแค่ตัวเดียว ถึง
ตัวเดียวแต่เสียวได้
โอ้โหแต่ว่าที่มีอยู่อ่ะของที่มันมีอยู่มันโอเคอ่ะแล้วก็คิดว่าตอนนี้เราไม่ได้มีข่าวเลยครับว่าแมนซิตี้จะซื้อเพิ่มหรือว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมาเพราะว่าคิดว่าเป๊ปน่า จะวางขุมกำลังไว้อย่างดีแล้ววางแผนเพราะเป๊ปมันเป็นจอมวางแผนอยู่แล้ว
คือเราถ้าเราไปดูแมนซิตี้
ครับ
ผมกล้าท้าเลย
ว่า
นับให้ได้ว่ากี่แผน
นับอะไรนะ
นับให้ได้ว่าเป๊ปใช้กี่แผนในหนึ่งเกม
โอ้โหอันนั้นมันเยอะมากครับเป๊ปมันจอมวางแผนมากแล้วก็คิดว่ามัน เป๊ปคงวางไว้แล้วว่าจะเอาตัวไหนเล่นในฤดูกาลนี้แล้วก็เลยเสริมมาแค่โควาซิชตัวเดียว
อาจจะมองว่าฤดูกาลนี้
นะครับ ครับ
เล่นเหมือนตอนแมนยูเสี่ยงเอาเด็กลง
ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่ามันก็โอ้โหมีทั้งไปแชมเปี้ยนส์ลีกมีทั้งไปเดี๋ยวเราได้เห็นครับเดี๋ยวเราจะอาจจะได้เห็นฟอร์มของแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะว่า pre-season ที่ผ่านมา
อยากเห็นตัวหนึ่งมาก
ว่า
ว่าเขาได้ลงนิดเดียวอะ
ครับ
โคพาเมอร์
โคพาเมอร์
ตัวสูงอย่างกระจูดเลย
ก็ pre-season ที่ผ่านมาแมนซิตี้เตะไม่ได้เยอะมากนะครับเตะไม่ได้เยอะเดี๋ยวแต่ว่าจะมีเนี่ยเดี๋ยวมีวันอาทิตย์นี้เจอกับอาร์เซนอลวันอาทิตย์ที่6 เป็น
คอมมูนิตี้
Community Shield แล้ว นะครับก็คงกลับมา
ใครแพ้เสียแชมป์ใครแพ้ไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก
โอ้ย โอ้โหเป็นการวัดกันไปเลยก็เราจะได้เห็นนะครับว่าอาร์เซนอลที่ pre-season ค่อนข้างจะเยอะหลายแมตช์กับแมนซิตี้เนี่ย ดูว่าปีนี้ใครจะมีโอกาสหรือว่า
แต่คำศัพท์นี้มีจริงนะว่าใครชนะคอมมูนิตี้ชิลด์ในลีกจะแย่
ก็ โอ้โหแต่สำหรับแมนซิตี้มันยากมากเลยนะดูจาก line up แล้วก็ตัวผู้เล่นน่ะ พ่อคิดว่า ยังไงวันผมยังยกให้แมนซิตี้นะครับเป็นเต็งหนึ่งในฤดูกาลนี้เต็งหนึ่งแน่นอน
เต็งหนึ่ง
เต็งหนึ่งเพราะว่าดูจาก line up แล้วไม่ต้องคิดว่าเสริมน้อยหรืออะไรเลยครับ โอ้โหแต่ละตัวที่มีอยู่ยังใช้การได้ดีแล้วก็คิดว่าเป๊ปเนี่ยยัง โหเฉียบคมเหมือนเดิมแน่นอนเต็งหนึ่งไหมลูกคิดว่าเต็งหนึ่งไหม
เต็งหนึ่ง
เต็งหนึ่งเหมือนเดิมครับผมคิดว่าแมนซิตี้เต็งหนึ่งแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวมาดูวันอาทิตย์นี้ Community Shield นะครับว่า เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยจะ
แมนซิตี้
เผยหมดไหม
เจ้าแห่งการเก็บคอมมูนิตี้ชิลด์มาก
ก็ไม่แน่ครับแต่ว่าเพราะว่าปีนี้อาร์เซนอลก็ไม่ยิ่งหย่อนในการเสริมทีมนะ แมนซิตี้หมดไหมหมดไหมหมดไหม
อยากเจอเหมือนกัน หมด
หมดนะครับอ่ะโอเคถ้างั้นหมดเราพูดต่อเนื่องเลยครับสำหรับเต็ง2ของเราเราคิดว่าเต็ง2ตอนนี้ เราก็ยังไม่ได้อยากเชียร์ทีมตัวเองออกนอกหน้า
ท็อตแนม
โอ้ท็อตแนมอะไรไปตู้อ่ะท็อตแนมเดี๋ยวค่อยว่ากันผมว่าเต็ง2เต็ง2นะครับ ลูกคิดว่า
คิดว่า
ให้ใครให้ใคร
จริงๆก็อยากให้อาร์เซนอลนะ
ครับ
แล้วก็อยากให้ลิเวอร์พูลอยากให้แมนยูแต่คิดว่า
โอ้โห
ก็ต้องอาร์เซนอลแหละเพราะฤดูกาลที่แล้วมันคือดีอ่ะ
เอาเซนอลก่อน ลุ้นแชมป์
คิดว่าลุ้นแชมป์
ถือว่าเขาพลาดไปช่วงท้ายฤดูกาลนี่ซาลิบาเจ็บหรืออะไรเจ็บกองหลังเจ็บเยอะครับมันก็เลยพลาด
คือจริงๆอ่ะอาร์เซนอลน่ะ
อ่ะ ครับ
ชอบมันโอกาสมาแล้วอ่ะเราไม่ขวาเอาไว้อ่ะแล้วคิดว่า ฤดูกาลเนี้ย
ครับ
มันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอ่ะดิ
ไม่ก็พ่อบอกแล้วตั้งแต่ปลายฤดูกาลที่แล้วว่าอาร์เซนอลมียุบ แล้วอาร์เซนอลชอบยุบแบบนี้ครับจริงๆอาร์เซนอลต้องถ้าจะได้ต้องคงเส้นคงวาตั้งแต่แรก คือจัดไปเลยยาวๆเป๊ปเนี่ยพอแซงแล้วอ่ะเราจะเอาคืนยากแล้ว
มันลงยาก
นะครับฤดูกาลนี้ก็เป๊ปก็คงปล่อยให้แต่ละทีมที่มีลุ้นที่มันดูมีแบบซื้อตัวมามากมายปล่อยไปก่อนแน่นอนเล่นตามเกมเล่นตามแผนอยู่แล้วครับสำหรับเป๊ปนะครับแต่ว่าอ่ะมาดูอาร์เซนอลก่อนได้ตัวมา
เอาลงยาก 3 ตัว200 ล้าน
โอ้โหปีนี้อาร์เซนอลทุ่มมากทุ่มเกินที่ผ่านมา
จริงๆปีที่แล้วก็จริงๆหลายปีเขาก็ทุ่มนะ
แต่ว่ามันเป็นประวัติศาสตร์เลยอย่างเดทันไลท์เนี่ย 105 100บวก5ล้านปอนด์เนี่ยโอ้เป็นประวัติศาสตร์สโมสรมากเลยนะ
105 ล้าน น่าจะเป็นอันดับ2ของตลาดรอบเนี้ย
นั่นน่ะสิโอ้โหดีแทนไลท์จากเวสต์แฮมที่แย่งกันหลายทีมมากหนึ่งในนั้นมีแมนยูด้วยแย่งไม่สำเร็จครับเขาโอ้โหได้ไปเดแทนไลท์
จริงๆนักเตะอังกฤษค่าตัวแพงเกิน
ใช่ชอบค่าตัวแพงเหมือนกีริชอะแต่ว่ากีริชพอไปตอนแรกๆก็โดน
ก็โดนจริงๆ100 ล้านไม่คุ้มตอนแรกกิริตอ่ะแล้วก็เริ่มดีละเริ่มขึ้นดู
ครับ แต่พอหลังๆอ่ะโอ้โห
เริ่มป่วน
อะไรสิงไม่รู้อย่างเก่งเลยซุปเปอร์ไซย่ามากนะครับก็มีอ่ะที่ย้ายเข้ามามีเดทันไลท์นะจากเวสต์แฮม105 ล้านปอนด์คายฮาวเวิร์ดจากเชลซีอีกแล้วเชลซีจอมแจกจ่าย65ล้านปอนด์
คายฮาวเวต ก็ จูเลียนทิมเบอร์
ทิมเบอร์จากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม38ล้านปอนด์
อ่ะ
ก็
พูดเลยนะ <laughs> คุ้มตัวเดียวจริงๆคือที่เห็นเลยว่าคุ้มก็คือ
คือ
จูเลียนทิมเบอร์
เหรอ เฮ้ยเดทันไลท์เขาว่า
เพราะดิเคไลท์ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นนะตอน pre-season ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่จูเลียนทิมเบอร์ คือ ถ้าดูจากต่างอาจจะคือเก่งแล้วได้มาแค่35 ล้านถือว่าถูก
ก็ถูก
เพราะว่าคายฮาวแบทฤดูกาลที่แล้ว
38 ประมาณ38ล้าน
เอาประมาณ38 คายฮาวแบทฤดูกาลที่แล้วไม่ค่อยได้ลง
ครับ ครับ
ดูจากไม่ค่อยได้ลงก็เลยมองว่ายังดูไม่ได้ก็ต้องให้ตอนนี้การันตีแล้วคุ้มตัวหนึ่งแน่นอนคือจูเลียนทิมเบอร์เอามายืนกับใครก็ได้ตอนนี้เก่ง
ใช่ ก็
เก่งแน่นอน
ถือว่าเป็นการลงทุนของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ที่น่ากลัวนะครับเพราะว่าผมว่าเขาจะมาทวง แชมป์พรีเมียร์ลีกคืนจากคราวที่แล้วที่เขาสะดุดในปลายฤดูกาลให้กับแมนซิตี้ครับโหผมว่าฤดูกาลนี้เนี่ยแค่เรา
ก็อยากเจอเหมือนกัน
ไปพูดถึงไป2 preview ไป2ทีมนี่ก็น่ากลัวจริงๆครับสำหรับโดยเฉพาะ
แต่กลัวจะแผ่วอะไรนั่น มันยาก
โห ไม่แน่นะเพราะว่าจากดูจาก pre-season ที่ผ่านมาก็ยังเห็นอะไรไม่มากนะครับเพราะว่า pre-season เอง
มันมองอะไรไม่ได้อ่ะ
มันยัง
มันแค่แบบ
มันเหมือนทดสอบอะทดสอบตัวผู้เล่นแล้วก็แต่ว่าแมตช์หนึ่งที่น่าพูดถึงคือที่เจอกับบาร์ซ่าอาร์เซนอลโอ้โหพลิกกลับมา
วอร์มอัพ
5-3 เดวันดอฟสกี้เนี่ยยิงไปก่อนเลยนะนาทีที่7นึกว่าเอาแล้ว นึกว่าไปแล้ว โอ้โหหลังจากนั้น อาร์เซนอลเล่นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
สอนบอล
โอ้โหอาร์เซนอลคึกมากอ่ะไม่รู้ไปคึกอะไรมากมายเจอบาร์ซ่าขนาดเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับเป็น pre-season เป็นบอลแบบ อย่าไปว่าเขาเลยครับแมนยูก็ โดยเฉพาะมาร์ติเนส pre-season ไม่รู้จะโหดไปไหนเดี๋ยวเรามาคุยกัน นะครับแล้วก็ อีกคนหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะมีผลกับทีมอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้คือ เรลันโด ทรอสซา ฤดูกาลที่แล้วลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็มาช่วยเสริมเกมรุกในแดนหน้า ถือว่าได้ดีเลย
แต่มอง
ลงตำแหน่งไหนก็ได้ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้กลางก็ได้เพราะวิ่งเร็วมาก ฤดูกาลนี้ผมว่ามีโอกาสได้ลงเป็นตัวจริง
แต่เรื่องการนี้คิดว่าจับตา ซาก้าให้ดีกว่าเดิม
ซาก้าเนี่ยฤดูกาลที่แล้วว่าช่วงกลางๆนะช่วงกลางฤดูกาลอยู่ๆก็เก่งขึ้นมานะแล้วก็มาท้ายๆที่มันไม่ค่อยยิงน้อยไปหน่อยแต่ว่าตัวทอสซาเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวเสริมทัพที่ดีของอาร์เซนอลนะครับก็อาร์เตต้าน่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรมีตัวรุกมีแผนการที่มากขึ้น
ครับ
คิดว่าไงไหม
คิดว่าอย่างนั้น
แล้วก็น่าจะสู้กันสนุกกับแมนซิตี้นะครับเพราะว่าน่า จะถือว่าเป็นการต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อ กว่าฤดูกาลที่แล้วเพราะว่าโอ้โหทุ่มซื้อมาก เกือบ200อ่ะ ไม่เคยเห็นอาร์เซนอลทุ่มขนาดนี้นะครับในหลายๆฤดูกาลที่ผ่านมา
แต่200คิดว่า200ก็ต้องเอาให้ได้อะ
ใช่
200แล้วอะแมนซิตี้ต่อให้เลย30แล้วเนี่ย
ก็โอ้แต่แมนซิตี้นี่ อ่ะเดี๋ยวลองดู Community Shield ก็รู้เราผมคิดว่านะครับ
ใครชนะ
Community Shield เนี่ยน่าจะมีการเผยไตออกมาให้กันเห็นว่า แต่ละทีมจะแนวไหนจะแผนไหนยังไงแต่ว่าเป๊ปเนี่ยโอ้โหจอมแผนการอยู่แล้วผมว่ายังไงก็ เหนื่อยสำหรับทีมที่เจอ พ่อคิดว่าอย่างนั้นนะโอเคอ่ะนี่คือสำหรับอาร์เซนอลเต็ง2ของเราส่วน
โอเค
เต็ง3อ่ะให้ลูกแล้วกันถือว่า คิดว่าเป็นใครเต็ง3
อยากจริงๆอ่ะให้3ทีมเลย
คือ
ลิเวอร์พูลแมนยูเชลซี
เชลซียังติดอยู่ด้วยเหรอ โอ้โหอ่ะเดี๋ยวเชลซีมาว่ากันอ่ะงั้นเอาให้ลิเวอร์พูลก่อนได้ครับอ่ะมา
อ่ะลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูล ได้มา 2 ตัว
ได้มา 2 ตัวมีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์35ล้านปอนด์จากไบรตัน
ครับอันนี้ถือว่าถูกมาก
ถูก ดูแมนยูยื่น70ล้านยังปฏิเสธอ่ะ
ถือว่า โอ้โหของดีมากอ่ะของดีราคาถูกอีกแล้วอ่ะคือ เวลาลิเวอร์พูลได้เนี่ยมักจะได้เป็นแบบนี้แต่ส่วนพอแมนยูทีไรโดนโกงทุกทีโกงราคาแมนยูอ่ะ
แล้วก็ตัวหนึ่ง
ครับ
โดมินิกซาบอสไล
โอ้โหอันนี้ก็ของดีจาก
60ล้านปอนด์จากอาร์เบไลซิก
RB Leipzig อันนี้คือสอ
ก็ประมาณลิเวอร์พูลซื้อประมาณ100ล้าน
งเซนเตอร์
2มิดฟิลด์ตัวตึง
2 มิดฟิลด์ที่แบบว่า2มิดฟิลด์ที่แบบโหคิดว่า จะสร้างสีสันในเกมให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ได้
ถือว่าเสริมถูกจุดนะ
อย่างดี ผมว่าถูกจุดมากเพราะว่า ฤดูกาลที่แล้วอ่ะจุดหนึ่งของลิเวอร์พูลที่มีปัญหาหนักๆเลยคือ กองกลางนี่แหละจึงมีการถึงขั้นดันเทนขึ้นมาเพื่อมาเป็น
อ่ะแต่ดันเทสขึ้นมาแล้วก็ดีจริงนะ
มิดฟิลด์เทนก็เลยกลายเป็นตัวมิดฟิลด์ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งของเจอร์เก้นคล็อป
เขาเรียกว่า แบ็คขวาที่เล่น กองกลางได้นิดนึง
นะครับก็ถือว่า2ตัวที่เสริมมากับ3แนวรุกที่ยังแบบน่ากลัวเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นนุนเยสที่ผมว่าฤดูกาลนี้นุนเยสมันมาโหดอ่ะเหมือนมันไปชุบตัวหรือว่ามันไปแปลงร่างหรือมันไปทำอะไรมาสักอย่างไม่รู้
ลองดูปีซีซั่นลิเวอร์พูลแล้วจะรู้
เป็นเวอร์ชั่นแบบ 5.0 อ่ะเป็นนุนเยส 5.0
ล่าสุดลิเวอร์พูลชนะเลสเตอร์นะ 4-0
นั่นเลยครับนุนเยสคือแบบอย่างโหดอ่ะผมว่าแล้วตัวมันใหญ่แล้วมัน body มันคือตอเลสอ่ะ
เฟอร์นันโด ตอเรส
โหน่ากลัวมากผมบอกเลยแล้วก็รวมถึง ซ้ายขวานะของเขานะไม่ว่าจะเป็นซาร่ากับ
ซาร่า กักโป
กักโปนี่ก็
หลุยส์ดิอาร์ต
ยังไว้ใจโอ้โหดีอาร์ตนี่หายเจ็บกลับมานี่ผมว่าความเร็วของดีอาร์ตนี่ ทำ
มันไม่ลดอ่ะดิมันเพิ่ม
ให้น่ากลัวมากโดยเฉพาะเจ้านุนเยสเนี่ยครับผมรู้สึกว่านุนเยสมันคือนุนเยส 5.0 นุนเยสที่
แล้วก็ แต่ลิเวอร์พูลเสีย2ตัว
หลักๆนะ
3ตัวดีกว่า
เฟอร์มิโนที่หมดสัญญา
เฟอร์มิโนที่หมดสัญญามีจอร์แดนเฮนเดอร์สันขายไปให้เอาอิติฮัด12ล้านปอนด์
เนี่ย
แล้วก็ฟาบินโญขายให้กับเอาอิติฮัด
เอาอันติฮัต
เอาติฮัด40
40 ล้านปอนด์โอ้โหก็2ตัวนี้ก็ได้50กว่าล้านแล้วอะ50กว่าล้านฟาบินโญนี่
มันอิติอย่างเงี้ยเลย
อิติฮัตกับเอติฟา
อิติฮัดกับอิติฟัด
ก็ ไม่รู้ว่าซาอุจะซื้อทำไมแยะนี่ดู
ฟาบินโญ40ล้าน
โอ้โห
ขายไปไอเซอร์35ล้าน
ตอนนี้กลายเป็นศูนย์รวมนักเตะคือมันไม่ใช่เฉพาะเอาคนเขาเรียกว่าอะไรที่ แก่แล้วหรือว่าอะไรไปที่เสียสภาพแล้วอะแต่แบบเอานักเตะที่ยังพอเล่นได้ไปอยู่ในนั้นอะเริ่มตั้งแต่โดเลยอะเริ่มตั้งแต่โดไล่ไปตอนนี้โอ้โหไปนู่นเต็มไปหมดเลยครับ คือซาอุนี่
เหมือนลีกจีนนะก่อนอะ
กลัวจะฟองสบู่แตกจังเลยครับ จีนเนี่ยก็คือตอนที่ซื้อไปเยอะๆแล้วก็ฟองสบู่แตกก็เรียบร้อยเลยครับตอนนี้จีนก็ กำลัง
สร้างตัวใหม่อีกรอบ
ย้อ นกลับมาสร้างตัวใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะอันนั้นคือลีกซาอุว่ากันไปส่วน แต่ว่าผมว่าไม่มีผลมั้งฟิมิโน่หมดสัญญาออกไปแฮนเดอร์สันฟาบินโญเพราะว่าอย่างแฮนเดอร์สันมันก็ดู
กัปตันคนใหม่ประกาศนะ
เป็นใครครับ
เวอร์จิล
ฟานได
อย่า
ก็เป็นแผลหนึ่งของลิเวอร์พูลนะในฤดูกาลที่แล้วช้าไปแล้ว
แล้วก็แต่อีกแพ้อีกโอ้โหแต่มาแทนฟันได้ตัวหนึ่ง
คือ
โกนาเต้
โกนาเต้ที่เล่นเตะยังไงก็ไม่โดนใบเหลืองครับคือ
ไปให้วัด
โอ้โหมันใส่ห้อยพระอะไรก็ไม่รู้ครับเตะยังไงก็ไม่โดนใบเหลือง
ไปไหว้พระ แล้วก็รองกัปตันก็ประกาศแล้ว
แต่ว่า คือ
<laughs> เทน
เทน เทนก็เป็นตัวเติมเกมถือว่าเป็นเติมมาเล่นมิดฟิลด์ได้ดีแล้วพอไปเล่นทีมชาติก็
เล่นกองกลางเลยนะ
จับมาเล่นเป็นมิดฟิลด์นะก็
ดิเคไลท์ตกงานนะ
โอ้โห
ดิเคไลท์ตกงานนะ
เปิด ผมว่าเทนมันต้องมีเหมือนมีพื้นที่ให้เทนน่ะ มีจังหวะในการเปิดลูก cross ยาวๆแบบเนี้ย
มันเล่นสไตล์เดียวกับเดบอยอะ
จะวางบอลดี จะวางบอลดีมากก็ถือว่า
แต่ว่าไม่ได้เล่นตำแหน่งกับเดบอย
ถ้าต้องดันขึ้นมาจริงๆแต่ว่าโอ้โหแม็กอลิสเตอร์กับโซบอสไลน์ก็2ตัวนี้ก็ เหนื่อยแล้วสำหรับทีมอื่นบอกเลย
แต่เขาบอกว่า ถ้าจะใช้จริงๆอะ
ครับ
แผนเขาจะเอาเป็นอลิสเตอร์ซาบอสไลยืนกับโจน
โอ้โห
แล้วก็ดันเทนขึ้นไป
เนี่ยครับนี่เป็น
พอดันเทนขึ้นไปโจนเนี่ยคือดูจากตอน pre-season ที่เจอกับเลสเตอร์
ครับ
ก็ไปดูมาประมาณโจนมันอาจจะไม่ใช่แบบสไตล์เตะเตะเตะเหมือนฟาบิโยนะแต่สไตล์แบบไล่ป่วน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 จนมันน่ารำคาญอะ
ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่ากลัวผมยกให้เป็นเต็ง3สำหรับฤดูกาลนี้สำหรับลิเวอร์พูลในการเสริมทัพโดยเฉพาะ2ตัวที่ซื้อมาแม็กอลิสเตอร์จากไบรตันคือแบบไบรตัน ทีมแตกอะบอกเลยไบรตันขายออกมาแล้วก็โซบอสไลน์นี่โหของจริงจากอาร์เบไลซิก น่ากลัวผมบอกเลยว่าฤดูกาลนี้ แล้วก็ อาจจะมีโอกาสลุ้นแชมป์ยูโรป้า สำหรับเซตนี้ของลิเวอร์พูล
แมนยูโดนเซบีย่าใช่ปะ
แมนยูใช่
ครั้งที่แล้ว เดี๋ยว
โดนเซบีย่าเก็บมา
เซบีย่าเจอกัน
โอเคช่วยเก็บให้หน่อยนะ
เฮ้ย
คุณฟรีเขาช่วยเก็บให้นิดนึง
เซบีย่าเขาไม่ใช่เขาไปนั่นเหรอ เขาไปยูฟ่าไม่ใช่เหรอ
แล้วเซบีย่าขึ้นมา
แต่ก็ตกลงมา